ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ กับการซ้อมใหญ่มือที่หนึ่งนะครับ ที่ทุกอย่างจะสมบูรณ์ขึ้นหลังจากที่พวกเราซ้อมกันมารวมสองเดือนนะครับ แล้วก็ซ้อมย่อยกันมาประมาณสิบกว่ามือนะครับสำหรับการใส่ชุดใส่ดนตรีสด รันการแสดงทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบมาได้ประมาณอ่าอ่าสิบห้ารอบนะครับเมื่อนี้ก็จะเป็นรอบแรกของการ ไลฟ์สดอ่าการฟอร์มวงนะครับ เป็นรอบแรกของการซ้อมใหญ่นะครับ แล้วก็มืออื่นอีกมือหนึ่งนะฮะแล้วก็ยี่สิบหกเขาก็สิได้ ย้ายเวทีไปสถานที่สำหรับเปิดฤดูกาลนั่นก็คือวัดสว่างมงคลซึ่งเขาสิเปิดให้พี่น้องได้มาทำบุญกันพร้อมนะครับ พี่น้องครับอัปเดตหลายอันหลายอย่างซึ่งช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยได้มาไลฟ์สดมานั่งพูดนั่งคุยนั่งตอบคอมเมนต์อหย่างต่างๆเนาะทุกข้อสงสัย ทุกการกดแชร์กดไลค์ ทุกการติดตามที่พี่น้องได้เห็นทีเซอร์ไปบางส่วนบ่ว่าสิเป็นภาพของชุดแดนเซอร์ หรือเป็นวิดีโอของอ่า งานโชว์ต่างๆที่ทยอยปล่อยให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ชม ธรรมดามันก็ต้องมีการเกิดข้อสงสัยมีคำติคำชมคำย่องบวกลบอหย่างต่างๆ นะครับเดี๋ยวเราก็มาชี้แจงมาพูดมาคุยกันในไลฟ์สดนี้ก็แล้วกันครับ ขออนุญาตด้วยครับ แบบสบายๆครับช่วงนี้ผมกับ หัวหมุนก้นซุปอยู่ธรรมดามันมันเป็นช่วงใกล้เปิดฤดูกาลเนาะ กสิยากแบบนี้เป็นประจำทุกๆปีนะครับ หลายคนก็สิถามว่าบ่มีผู้ซอยบ่แม่นมีก็ต้องยากเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของ ครับเขาเป็นเจ้าของวงเป็นเจ้าของทุนเป็นเจ้าของอ่าทุกๆมิติที่เขาสิสิเดินสายที่เขาสิออกทำการแสดงนะครับมันบ่แม่นแค่ผมต้องดูแลเรื่องการแสดงอย่างเดียวระบบเบื้องหลังทุกอย่างนะครับ ผมก็ต้องเป็นคนจัดการทั้งหมด นะฮะมันก็เลยแบบหน้าดำ หน้าดำหน้าแดงเพื่อที่สิเฮ็ดให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยเข้าใจกันทุกฝ่ายทุกส่วนเข้าใจหน้าที่ของตัวเองเข้าใจการทำงาน นะครับ แล้วเราก็สิได้เดินสายกันแบบ ชัดเจนในในในทุกๆด้าน นะครับผมขอบคุณทุกคำติคำชมคำนิยมชมเชยสำหรับงานชุดที่เราได้ปล่อยออกไปหรืองานทีเซอร์อย่างต่างๆนะครับยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้เปิดฤดูกาลพี่น้องมาชมมาให้กำลังใจกันหน้าเวทีเด้อครับอยู่บ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามหลังมมสใหม่สามารถพิมพ์ใน Google Map มาได้เลยนะครับพิมพ์ว่าบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าวัดสว่างมงคลหรือว่าบ้านโนนสะแบงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องสิ ได้เห็นได้สัมผัสกับ การเฉลิมฉลองสิบปีของหมอลำใจเกินร้อยซึ่งงานโชคเฮานะเตรียมไว้ให้เกิดความพิเศษสำหรับพี่น้องทุกๆคนครับอันไหนบ่เคยมีอันใดที่มันยากผมก็สรรหาให้มันมีเกิดขึ้นหน้าเวทีนะพี่น้องกับมาพิจารณาเอานะคันผู้ใดมาบ่ได้ กลุ่มปิดนะครับตอนนี้ ห้าพัน คนแหละอยู่ในกลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มครับขอบพระคุณทุกๆคนมาสนับสนุนเป็นทุนเป็นห้อนเป็นปัจจัยให้นะฮะได้มารอเลี้ยงซึ่งผมได้พลังจากพี่จากน้องมาผมกลับมาถ่ายเทพลังเพื่อแพรหอดลูกน้องลูกวงทุกๆคนนะครับกับประคับประคองกันมาจนหอดปีที่สิบและที่สำคัญพวกเฮาทุกๆคนเนี่ยฮะใส่ใจกับผลงานในแต่ละปีกะให้พี่น้องได้พิสูจน์กันมาแล้วต่อสายหูสายตาพี่น้องมีบอแค้นแฟนหมอลำเนาะเขาเอาผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์นะฮะเป็นเครื่องยืนยันกะ พี่น้องกะประทับใจกะจังได้ support กันมาจนหอดมือนี้เป็นปีที่สิบ นะครับเป็นปีที่สิบของเฮา มาเอิ้นพี่น้องเข้ากลุ่มครับพี่น้องมีข้อสงสัยแนวใดนะฮะสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับผมสิถือโอกาสแบบได้ชี้แจงเนาะหลายๆอันคือผมเห็นในคอมเมนต์นะฮะกะส่วนมากกะสิบวกนะครับบวกกับขอบพระคุณหลายๆเด้อทุกแชร์ทุกไลค์ทุกพลังที่พี่น้อง support สนับสนุนนะฮะเก้าร้อยสามสิบคนผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดเพื่อเข้ากลุ่มครับผม มื้อนี้มีไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงนะครับ จากทีมงานบ่าวผู้ไทยสิไลฟ์สด เพื่อ ยืนยันว่าพวกเฮาพร้อมแล้ว ที่สิเอาผลงานออกไปอวดสู่สายหูสายตาพี่น้องในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะประมาณหนึ่งทุ่มเศษๆนะฮะสิมีการไลฟ์สดให้ทุกคนได้เห็นความพร้อมนะครับเพื่อว่าเป็นการยืนยันกับพี่กับน้องมีบอแค้นแฟนหมอลำมาหมอลำใจเกินร้อยเขาพร้อมแล้วให้เจ้าภาพเขาได้อุ่นใจสบายใจเด้อว่าจ้างใจเกินร้อยปีนี้บ่มีผิดหวังแน่นอนเพิ่นเอาความพร้อมมาอวดมาอ้างแล้วสำหรับมือนี้นะฮะพี่น้องก็จังติดตามในเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเพจนี้ละเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง ครับผมแล้วก็เอิ้นกันมาเข้ากลุ่มหลายๆพร้อม นะฮะสมกับความตั้งใจเด้อพี่น้องกันว่าคือฮอดคิดถึงกันคันว่าฮักว่าแพงกันนะมันเป็นมือพิเศษหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเอาผลงานออกไปแลกนะครับแลกน้ำใจพี่ๆน้องๆบ่ได้บ่ได้รับรองว่าพี่น้องสิบ่เสียดายเงินเลยนะครับบ่เสียดายเงินเลยเพอพี่น้องก็สิได้เห็นว่าโอ้สนับสนุนบอยศิริชัยเล่าเล่ากับบ่แม่นว่าหากินง่ายตัวนี้แหมบ่แม่นว่ามาหลอกเงินคนซื้อเราก็ยังลงทุนลงแรง ใส่กับผลงานเพื่อให้พวกเขาได้มีความสุขกันได้เบิ่งได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆที่มันจิเจริญหูเจริญตาน้องพี่น้องรับรองว่าพี่น้องบ่เสียดายเงินแน่นอนบางคนแม่ๆเพิ่นโอนมาคนละห้าหกร้อยนะครับเพิ่นว่าแบบโอ้แม่เห็นชุดแล้วคือสิลงทุนหลายเนาะปีนี้บักลาเดี๋ยวแม่ซอยเด้อเล็กๆน้อยๆจังซี่นะครับขอบพระคุณหลายๆครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับซอยกดแชร์กดไลค์ในเด้อกดแชร์กดไลค์ออกไปหลายๆเนาะหอดมือหอดเว้นที่เฮาสิได้มาร่วมกันเลยเด้ครับอย่าเฉยอย่าเมื่อยเด้ออย่าเฉยอย่าเมินเด้อ เมื่อคืนนี่นอนตีสอง ส่งของความบอกคุณแอนว่าปกติเพิ่นลงเวทีก็ต้องได้คุยกันเนาะ ผมก็เลยว่าที่มือนี้แบบเมื่อยเด้อหรอกมือนี่อ่ะมื้อคืนนี่เมื่อยแล้วก็มื้อเช้านี่ต้องตื่นแต่เช้ามาจัดรถพระมาจัดรถขนของแล้วก็มาเช็คอุปกรณ์การแสดงต่างๆก็เลยหลับก่อนนะครับตื่นมาแต่เช้าเก้าโมงก็มาออกกำลังกายน้อยนึงนะครับประมาณชั่วโมงนึงน่ะก็มาเฮ็ดงาน ก็ถึงออกกำลังกายถึงแลนหน้าแลนหลังย่างออกไปเบิ่งงานอันนั้นอันนี้ นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ท่านครับผม หนึ่งพันสองร้อย คนเลิกงานกันแล้วไป นะครับเลิกงานกันแล้วไป เนาะ ฐานในกลุ่มแล้วขอบคุณครับรอในกลุ่มแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทบ่บ่บ่แพงเด้อบ่ให้พี่น้องว่าแพงครับบ่าวซ้อมเจ้าหายไปใส่เจ้าใส่เจ้าสมัคร user ใหม่ติเจ้าถือบล็อกติ ลบหนีหรือว่าหนีกิ๊กเปลี่ยนชื่อเฟซเนี่ย บ่าวซ้อมคนเมืองจีนแผ่นดินใหญ่แม่นบ่เป็นคนเดียวกันบ่นี่ซ้อมใด อยากไปมาลองเด้อแต่อยู่ไกลช่วงนี้ร้านอาหารผมก็ไม่ได้ไปเลยนะครับเพราะว่าเขาก็เขี่ยวขอดกันอยู่ทั้งวงใหญ่พี แล้วก็บ่ได้เมื่อนอนขอนแก่นแต่ว่ามื้ออื่นมีงานของโรงพยาบาลนะครับที่บอยกับแอนก็สิได้ไปซอยบอสโนตไมพัชรีก็สิไปเจอกันนะครับผมก็ ซ้อมมื้อนี้แล้วมื้อนี้สิซ้อมสอดแจ้งเด้มื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นเช้าผมก็สิกลับนอนขอนแก่น นะครับเพื่อที่เตรียมตัวไปงาน เป็นหยังจังได้ซ้อมใหญ่มื้อนี้ปกติเฮาก็ซ้อมสองมื้ออยู่แล้วซ้อมใหญ่แต่สิเป็นเน้นหนักยี่สิบห้าแต่บัดนี้ยี่สิบห้าผมมีงานเลยครับยี่สิบห้าผมมีงาน มื้ออื่นเนี่ยผมสิได้ไปงาน โรงพยาบาล ศูนย์ขอนแก่นผมก็เลยมื้อนี้ก็เลยเอามื้อนี้ให้มันเข้าใจกันให้มันสมบูรณ์ สนับสนุนใจเกินร้อยไม่เคยเสียดายเงินเลยคุ้มค่าทุกไลฟ์ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณเอื้อยขอบพระคุณแม่ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกคนครับให้มาเท่าใดให้ได้กลับขึ้นไปลอยเท่าพันเท่ามีคำถามหรือมีคำ ติคำชมแนวใดหลังจากที่เขาเบิ่ง teaser คลิปต่างๆที่งานโชว์ที่นำเสนอออกไปหรือภาพนิ่งรูปแบบชุดอย่างเสียสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสิได้ถือโอกาสแบบชี้แจงนะครับพี่น้องบ่เข้าใจอย่างหรืออยากสอบถามเรื่องอื่นๆก็สามารถแต่ว่าเรื่องส่วนโตพักก่อนเด้อเอาเรื่องงานก่อนนะเรื่องส่วนโตพักก่อนล่ะกะ ตอนนี้ก็คืออยากเชิญชวนให้พี่น้องเข้ากลุ่มปิดเพื่อที่สิได้เบิ่งเฉลิมฉลอง นำกันครับปีที่สิบของหมอลำใจเกินร้อยนะครับสมกับการบืนบกบืนบากมากพี่น้องผมก็อยากเฮ็ดให้มันดีสำหรับปีนี้นะครับ รอในกลุ่มแล้วทางนี้ก็เตรียมเปิดฤดูกาลครับผมเปิดฤดูกาลอยู่บ้านผู้ใดมาบ่ได้ก็เปิดฤดูกาลอยู่บ้าน ครับ เต้าแฝดมาไหมคะ อันนี้ก็บ่ได้เฟิร์มเด้อครับว่าเต้าแฝดสิได้มาบ่พอมือเปิดวงเนี่ยมันก็สิชุลมุนกันแน่จักหน่อย ก็สิยากนะฮะคันมาก็บ่รู้ว่าลูกสิคันลูกง่วง ลูกง่วงจังซี่ก็สิต้องให้ลูกนอนไหมครับ คันคัน คันพี่น้องคิดว่า อ่าสิซื้อบัตรหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทแล้วคือต่อว่าสิได้เห็นเต้าแฝดบ่ต้องซื้อเด้อครับบ่ต้องซื้อเพราะว่าผมบ่รับประกันอันนี้คือถ้าลูกง่วงผมก็สิบ่ได้ให้ขึ้นปรากฏโตบนเวทีไหมครับ อ่าอันนี้คือให้โฟกัสผลงานของปีที่สิบของหมอลำใจเกินร้อยแต่ขันเฮาไปให้ความสำคัญแบบทิ้งน้ำหนักความคาดหวังไปว่าจะต้องได้เจอเพชรพลอยนี่บ่ต้องซื้อผมมันจังสิบ่ได้ผิดใจกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทของพี่ของน้องอันนี้คือผมสิเอาเปิดฤดูกาลเนี่ยมีโชว์ใหม่ของแอนของบอยล่ะครับคุณไมค์พัชรีที่มาเป็นแขกรับเชิญเนาะนะครับแล้วที่สำคัญคือภาพรวมของความเป็นใจเกินร้อยล่ะครับที่สินำเสนอนะฮะอันก็เข้าใจอยู่ว่าพี่น้องถามซื่อๆว่าเต่าแฝดมาบอกะอันผมก็ตอบไปว่าบ่รับประกันว่า มาอาจจะบ่ได้ขึ้นเวทีคันลูกง่วงหรือมันสิเป็นแบบใดนั่นคือบ่อยากให้ไปฟันธงว่าจะได้เจอเต่าแฝดในรูปแบบใดนะแม่ครับครับผม มือต่อๆไปรอบต่อๆไปเฮาก็จังว่ากัน แต่ได้เห็นแน่นอน ใจเกินร้อยและบอยศิริชัยแอนอรดีแล้วก็คุณไมค์พัชรีได้เจอกันแน่นอนครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาท ซื้อทุก อี พี ครับบอสขอบพระคุณครับพี่วรารัตน์บอกว่านนท์สแบงแพงมากขอบคุณหลายๆครับ ครับทุกคำตีคำชมนี่ก็เป็นพลังครับ ทั้งบวกทั้งลบล่ะอันใดที่มันบดดีคิดว่าแบบเออเห็นออกไปแล้วเอ๊ะมองนี่มันสิเป็นแบบใดบ่เข้าใจมันสิจังสี่จังสี่บ่อหยังสิก็สามารถถามได้เด้อครับตอนนี้ ผมสิไลฟ์สดอีกสามสิบนาที ครับก็สิได้แต่งหน้าแต่งตามื้อนี้นักร้องทุกคนหมอลำทุกชีวิตต้องแต่งหน้าแต่งตาแต่งโตเพื่อที่สิขึ้นซ้อมใหญ่นะฮะทุกคนต้องพร้อมนักร้องนักแสดงเพราะแดนเซอร์เฮามาซ้อมสองเดือนนี่ข้าเจ้ากับเมื่อยบ่ธรรมดาเด้ หมอลำเฮามาซ้อมแค่เดือนเดียวและที่สำคัญเนี่ยแดนเซอร์เขาใส่สูทมาหาหกมือแล้วเฮาใส่ชุดแค่สองมืออย่าให้ อย่ามีเงื่อนไขอย่าความนั้นความนี้วงผมมันสิเป็นจั่งซี้ไหมครับผมสิบอกชัดเจนไปเลยแล้วก็สิให้เหตุผลพร้อม มันบ่แม่นแค่ว่าเฮาเตรียมความพร้อมเฮาเด้แต่มันเป็นการ support กำลังใจให้กับแดนเซอร์พร้อมว่าโอ้หมอลำเพิ่นก็บ่ได้ บ่ได้นิ่งดูดาย หมอลำเพิ่นก็เฮ็ดคือเฮาอยู่ เพิ่นก็บ่ได้แบบสบายเกินกว่าเฮาอีหยังประมาณนี้ครับผมสิอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจกันแบบนี้ ทุกๆปี ครับผม ทำไมหน้าเป็นเขียวๆหน้าแลไหมครับแม่ตากแดดไหมจ้า ทำไมหน้าเป็นเขียวๆสั่นหน้าแลแม่แม่จ้า หน้าแลตากแดดเฮ็ดงานไหมครับผมผมผมกำลังสิเปิดวงใหญ่แม่แม่มันหลายอย่างเนาะลูกน้องสามร้อยคนหลาย ส่วนหลายฝ่ายที่ต้องเราผมก็เป็นคนเฮ็ดเองจัดการเองไหมครับกระตากแดดคักก็เฮ็ดหน้าพุ่นเด้เฮ็ดหมอลำอ่ะ มาลองมาลอง คันบ่เข้าใจหรืออาจสิอ่า คิดว่าผมสบาย มา อยู่เฮือนน้ำผมก็ได้ครับ <laughs> เออมาเดินสายน้ำผมจากสามมือ สิได้ฮู้ว่ามันบ่แม่นแนวง่ายมันบ่ได้ ผมบ่ได้เฮ็ดงานในออฟฟิศได้บ่ต่างกันจากชาวนาเฮาดอกพี่น้องซึ่งในความเป็นพื้นเพบ้านเฮาผมก็เป็นคน ติดดินเนาะแม่นบ่ล่ะแม่นตอนนี้ทุกคนสิมองว่าแบบใดก็ตามความสำเร็จหรือมองในมุมใดก็แล้วแต่แต่ผมก็เป็นคนธรรมดาบ้านๆคนหนึ่งติดติดดินยัง ยังต้องเฮ็ดทุกอย่างเองนะครับ ยังต้องเฮ็ดทุกอย่างเอง กลุ่มก็ซื้อหน้าเวทีครับผม ไม่เป็นไรจ้าเต้าแฝดไปขึ้นเวทีก็ไม่เป็นไรพ่อรู้ว่าอยู่แล้วกลางวันเต้าแฝดไม่ได้นอนซื้อกลุ่มรอแล้วจ้าดีใจมากเลยขอบพระคุณพี่นพรัตน์หนุนเงินนะครับ ชอบน้องบอยไลฟ์ตอนเปิดวงแม่มากคักเบิงทุกอีพีครับเดี๋ยวต่อไปอ่ะผ่อนคลายมันก็สิดีขึ้นแล้วครับ เป็นอย่างคือได้ว่างเพิ่มหลายมือแท้ขอโทษถามซื้อบัตรเพราะประจำเพราะแฟนพันธุ์แท้อ๋อมันว่างอยู่แล้วครับแม่ มันว่างอยู่แล้วจริงๆอ่ะ จริงๆคือผมอยากออกงานเนี่ยมันเต็มมือซื้อ อันนี้คืองานเดือนหนึ่งเขามีมากกว่ายี่สิบมือนี่ก็ถือว่าดีแล้วเด้ ถือว่าดีแล้วแต่ว่าผมเดือนแรกเนี่ยเดือนตุลาผมผมอยากหาใส่มันเต็มมือซื้อครับแต่ว่าขันบ่มีก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันก็แค่หามือ นะครับมันก็แค่หามือที่ว่าง ปกติมันก็บ่ได้เต็มอยู่แล้วเด้ ปกติหมอลำเฮานี่ตุลาพฤศจิกานี่งานบ่ได้เต็มจักวงอยู่แล้วครับมาตั้งแต่โบราณโบราณตั้งแต่ บูดแต่ปู่แต่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดก็บ่ได้เต็มมันสิไปมีงานเต็มตอนช่วงมกรากุมภามีนาเมษาอันนั้นคือฤดูงานที่มันเต็มช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยวงใดได้ยี่สิบงานขึ้นนี่ถือว่าที่สุดแล้วครับมันสิเป็นจังซี่ เปรียบเทียบบ่ได้ดอกครับช่วงหลังโควิดช่วงนั้นมันบูมบูมขึ้นมาแบบประหลาดเพราะว่าคนอึดอาอาดอั้นจากช่วงโควิดมาแล้วมาช่วงหลังโควิดพอมันผ่อนคลายแสดงได้มันก็มีผู้จัดกำเนิดขึ้นมีบ้านใดบ่เคยจัดงานก็จัดขึ้นมามีการโฆษณาว่าคนหลายจังซั่นจังซี่ก็มีคนเอาไปค้ากำไรหลายมันก็เลยมีงานหลายมันเลยมีงานแบบอัดเลยจนแบบว่าจนได้โยไว้พุ่นล่ะ เออแต่อันนี้มันก็เป็นสภาวะที่ปกติเนาะปกติที่เขาเป็นมาแต่งานกับบรูทสองร้อยครับ สู่เดบอดขอบคุณพี่ปาครับผม หน้าเขียวว่าสั่นเจ้าก็เว้าไป เออหน้าเขียวพะนะ เขียวก็สร้างมันถอความรอมันรอมาพอแห้งแล้วล่ะ จากหน่อยผ่อนคลายมามันได้ดูแลเจ้าของช่วงนี้มันโหมงานไหมครับเพราะว่าเขาก็อยากให้มันพร้อม เขาต้องได้ลงมือเองมันจังสิพร้อมแบบแท้จริงครับขั้นตอนมันหลายเฮ็ดวงหมอลำอ่ะคนสองสามร้อยคน ต้องเฮ็ดให้มันดีมันชั่วตั้งแต่ตอนซ้อมไปวันนี้เวลาออกงานเขาก็สบายแล้วครับกันทุกคนทุกฝ่ายเข้าใจกันฉะนั้นช่วงนี้เขาก็เลยต้องเต็มที่กับมันกะสีแลสีดำธรรมดา แม่นครับตุลามันยังเป็นหน้าฝนครับตุลามันยังเป็นหน้าฝนมันก็เป็นธรรมดามันงานมันบ่ได้เต็มดอกตุลาวิกาธันวานี่บ่มีวงใดเต็ม นะครับแต่มีแต่ใจเกินร้อยเหลือกันหลายๆวงในช่วงหลังโควิดสามปีบางหันที่มันเต็มเพราะว่ามันมัน มันประหลาดไหมเต็มแบบประหลาดขึ้นมาเพราะว่า คนหุ่มจ้างในช่วงผ่อนคลายหลังโควิดเออแต่อันนี้ผมถือว่าเป็นปกติแต่ผมอยากหาใส่ซื้อเพื่อมีเข้ามาไหมครับเพราะว่าเขาบ่ได้โพสต์งานเนาะเขาบ่ได้โพสต์คิวงานแบบ อ่าคือเก่าแบบทุกๆเดือนไว้ล่วงหน้าอันนี้คือผมก็เลยอัปเดตว่าเออมันบางมื้อนี้มื้อนี้เด้อเพื่อมีเจ้าภาพเข้ามามาก็ดีบ่มาก็บ่เป็นหยังครับเพราะมันหลายอยู่แล้ว ขอบคุณป้าติ๋มครับคุณแบงค์ขอบคุณคุณแบงค์นะครับพร้อมทีมงานนี้พี่แบงค์เป็นคนที่ อ่ารองรับการทำงานนะฮะหลังจากที่เขาได้แบบจากคู่ปอบางแบบคู่แบงค์พี่แบงค์ก็เป็นคน จัดสรรเองก็คือคุยกันเนาะแล้วก็หาซื้อของกันและอ่าส่วนใหญ่ก็เราก็จะอ่า รองรับจากทีมครูฝึกโคโรกราฟเพิ่นเฮ็ดโชว์แบบใดเพิ่นอยากได้ชุดแบบใดเฮาก็พร้อม support เฮาก็พร้อมซื้อของของบางอย่างเฮาซื้อบ่ได้เฮาก็ให้ครูฝึกเพิ่นหามาหา connection มาเฮาก็ติดต่อดำเนินการพี่แบงก์ก็คือเป็นแผนกดีลกับร้านชุดอ่าร้านขายผ้าต่างๆเพื่อให้ผมโอนนะครับ